เฮ้ย ช่วงนี้แม่งเราไม่ค่อยมีตังค์ซื้อยาเลยว่ะ ไม่รู้จะไปหาไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย เห็นเด็กกันไหม
เห็นเห็น
โทรศัพท์ในมือมันน่าจะหลายตังค์เลยวะ
อ่าน่าจะหลายตังค์
ไปเอามาขายแบ่งซื้อยาด้วย
ได้ได้
เองไปเอามาให้พี่นะ
จัดไป
รีบเลี้ยงนะเว้ย
ไอ้ล่ะ ไหนวะ หยุดมาเว้ย เฮ้ย เฮ้ยท็อปกูได้โทรศัพท์แล้ววะ
โอ้โหแพงเลยรุ่นนี้
อืม
น่าจะได้หลายตังค์ได้หลายแถวเลย
ได้หลายแถวเลยอะ
เออตอนนี้เราเลี้ยงไอ้คิวกัน น่าจะได้หลายแถวอะไป
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยว
ติดต่อแล้วครับ
นี่ผมโดน วิ่งมันขโมยโทรศัพท์ผมครับ
เราโทรมาโทรศัพท์
มันมาโฉกเอาต่อหน้าต่อตาเลยครับผมกำลัง คุยกับเมียอยู่
เราจะตามเรื่องใช่ไหม
ครับผมเอาผมอยากได้คืนมากครับตอนนี้ไม่รู้ว่า
โอเคเดี๋ยวขอบัตรประชาชนหน่อย
ครับครับครับ
โอเคเหตุการณ์เป็นไงครับ
เอ่อเหตุการณ์มันผมนั่ง รออยู่สวนสาธารณะครับแล้ว ทีนี้ เหมือนมัน วิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับลงมาวิ่งฉกของผมไปเลยครับ
รูปพรรณสันฐานเป็นไงครับ
อืมท้วมๆครับ
ผมตัว
ใช่ครับใส่กางเกงขาสั้นเสื้อสีดำครับผู้ชายครับเป็นชายครับ
ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายใช่ไหม ผู้ชายนะ
อายุประมาณ สามสิบนี่นะครับสามสิบ
อืมเหตุเกิดวันนี้กี่โมงครับ
ประมาณ เก้านาฬิกาเนี่ยครับ
เก้านาฬิกาโอเค
ติดติดต่อให้ครับดำเนินการให้ครับด่วนๆเลยครับ
เดี๋ยว เราลงประจำวันไว้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปหาห้องสืบ
ครับ
ไปให้เขาดูกล้องให้แล้วเดี๋ยวตามเรื่องให้โอเคครับ
ครับ ครับหน้า ไหนขึ้นมาเนาะโทรศัพท์กู พี่ครับ
โอ้สวัสดีครับ
ไอ พี่ห้องสืบแปลงไหนครับพี่
อ๋ออย่างนี้ครับมีเรื่องอะไรครับ
ผมโดนขโมยโทรศัพท์นี่พี่
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวรับเรื่องเลยไปไปข้างข้างในดีกว่าครับเชิญครับ เอาน้องไปเชิญนั่งนู้นด้วยอ่ะเดี๋ยวคุยกับพี่แป๊บนึงเดี๋ยวขอสอบถามรายละเอียดหน่อย
นั่งไอ้ตอนนี้
นั่งนี้ครับนั่งนี้
อ๋อครับ
เดี๋ยวขอพี่ขอดูประจำวันหน่อยไปลงบันทึกประจำวันแล้วใช่ไหม
ครับผมลงมาครับไปกับหัวหน้าเขาสามดาวเมื่อกี้สามดาว
โอเคเหตุวิ่งราวทรัพย์ใช่ไหม
ครับครับครับ
โทรศัพท์เหรอ
ครับ
โอเค
วิ่งไปคามือผมแล้วแป้งกำลังคุยกับเมียอยู่เลย
ไม่ยากเคสนี้ไม่ยากเพราะว่ามันมีกลุ่มวัยรุ่นอยู่เสพยาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ทีมพี่
ครับครับ
สืบจับให้แล้วกันโอเคครับ
ตามตามให้นะครับ
ได้ครับได้ครับครับเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละครับ
ครับครับผมครับ
ครับผมครับ อ่ะวันนี้ทีมงานสืบของเรานะได้วันนี้มีงานเข้ามา มีเหตุวิ่งราวทรัพย์โทรศัพท์ที่บริเวณหมู่บ้านของเราในเขตของเรานะ แต่ทราบชื่อว่าน่าจะเป็นแก๊งค้ายาชื่อหัวหน้าแก๊งน่าจะเป็นนายก๊อฟอะ มีพฤติกรรมค้ายานะ บ้านเลขที่เขาอยู่ประมาณหมู่ห้า บ้านเลขที่ สองตำบลหนองยางนี่แหละในเขตเราแต่วันนี้ก็จะอยากมา ประชุมกันวางแผนล่อซื้อยา ด้วย วางแผนด้วยให้สิงโตกับหมีภู เป็นคนเฝ้าทางเข้ากันรอดูสายเราสายลับอ่ะจะล่อซื้อ ถ้าเขาขายส่งยาแล้วก็ เตรียมสัญญาณที่ชาร์จ เดี๋ยว พี่อี้กับพี่ เสือ จะรออีกฝั่งหนึ่ง เข้าชาร์จพร้อมกัน รู้เรื่องไหมครับรู้เรื่องโอเค ก็ทำงานอย่าง มีสติอย่าประมาท ครับโอเคนะ
ไหนมึงลองดิ
ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอา
เอาตัวไหน
ไม่เอาไม่เอา
จะดูดไหม
ไม่เอาไม่เอา
กูคิดมึงจะปล่อยมึงไม่ดูดอ่ะ
ไม่เอา
เอามือถือดิ
ไม่เอา
จับดูดิ
อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่โอ้ยไม่เอาหนูไม่เอา
ลองดู
ลองดู
โอ้ย
ลองดู
ให้กูคิดมึงไปปล่อย
ใช่เหรอพี่อย่าทำแบบนั้นเลยพี่
เดี๋ยวพ่อแม่มึงเห็นคลิปมาพ่อแม่จะรู้สึกยังไง
อย่าทำอย่างนั้นเลยพี่
ดูเถอะ
ได้ได้พี่แต่อย่าทำอย่างนั้นนะ
มึงดูดยามึงจะดูดเอ็น
หนูขอโทษครับพี่จะดูดค่ะ
โอเค
ฮัลโหลนะ ฮัลโหลนะไอ้นะนะนะมีงานนะ
เองใครเนี่ย
ผมไง ไอ้ป่องไง
ใครนะ
ไอ้ป่องไงนะมีงานนะ
อ๋อไอ้ป่อง มีอยู่แล้วเองจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
ผมเอาเอาลูกหนึ่งก็ได้นะ ได้
ลูกนึงเหรอ
ใช่เอาเอาลูกหนึ่งก็ได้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 ตอนไหนครับ
ได้เลยของมีอยู่แล้ว
ของอ่า
เข้ามาเอาได้เลยบ้านหน้าบ้าน
โอเคนะ
บอกไปให้
โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดผมถึงบ้านหน้าบ้านนะเดี๋ยวผมโทรมาหาใหม่นะครับ
โอเคโทรมาเดี๋ยวให้น้องออกไปเลย
โอเคโอเคครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปครับประมาณไม่เกินสิบนาที
ได้ได้ได้
โอเคโอเคครับนะเตรียมของรอไว้เลย
ครับผม
โอเคโอเคนะ
เฮ้ยแต่มันลงไปทำเมื่อวาน
ฮัลโหลป๋า งานมาแล้ว งานมาแล้ว เตรียมเตรียมพร้อมเลยผมบอกไอ้บอกเขาว่าสิบนาที
โอเค
เข้าไปเอาของ
ตรงไหนหน้าบ้านมันเหรอ
ได้หน้าหน้าบ้านหน้าบ้านเตรียมชาร์จได้เลยเดี๋ยวผมเข้าเข้าไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้
โอเคโอเค
มาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมพยักพยักหัวพยักหัวเสร็จปุ๊บปากก็อันนี้เลย
โอเคตามนั้นเหมือนเดิมนะ
โอเคโอเคป่ะ
โอเค thank you
โอเค ฮัลโหลนะ
ดุด
ถึงยัง
ตอน
ยพี่ยอมแล้วพี่ยอมแล้ว
โอเคออกไปให้
ดุดหรือไม่ดุด
ยอมแล้ว
โอเคโอเค
ดุดเองใช่ไหมเอาลุกขึ้นนะ
เฮ้ย
ยอมแล้วยอมแล้ว
ลูกค้ามาว่ะ
เดี๋ยวดูแล
นะนะ
เออมาแล้ว
โอ้ช้าว่ะรอนานแล้วเนี่ย
เออใจเย็นไอ้ป๋อง มา ตังมา
ขอดูก่อนนี่โอ้นี่ไปไหนแล้ว โอเคงานนี้เริ่ม
ไป
เจอกันนะ ขอบคุณครับ
ไปไป
เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน
ไหนเปล่าเพื่อน มีเหตุยิงมีเหตุยิงขอรถพยาบาลด่วนด่วนเหตุยิงรถพยาบาลด่วน นั่งลงเนี่ยนั่งลุกลุก
นะครับ ผมโดนยิงที่แขนนะครับ พี่อย่าทำแขนผมแรงครับพี่
นั่งลง
เฮ้ยพี่แขนผมพี่
เฮ้ย ไหนมีอะไรบ้าง
มีเลยพี่ ไม่มีอะไรครับพี่
เมื่อกี้ทำอะไร
ไม่ทำอะไรพี่
เสือเจออะไรบ้างเสือ
ไปไปไปเข้าไปอยู่ในบ้านต่อ
นี่นะ คนมีภูมานี่ เฝ้าไว้
ไม่มีไร
จะไปพี่จะไปเคลียร์ในบ้านต่อ
นั่งลง
นั่งลงเฝ้าไว้
เฮ้ยหยุดหยุดทำไรทำไรกันหยุด
หยุดยกมือขึ้นยกมือขึ้นครับ
น้องน้องน้องเป็นไรไหม เป็นไรไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ลุกลุกลุก
ลุกขึ้นไป
พี่
ไป
พี่
ไปเอาไปก่อนเอาไปก่อน
ใจเย็น
อะไรเนี่ยครับพี่พี่ฟังผมก่อน
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวค่อยคุยกันที่นู่นข้างนอก
นี่พี่ผมยังไม่ทำอะไรเลย
ไปไป
เดี๋ยวพี่จับผมเรื่องอะไรเนี่ยผมยังไม่ทันทำอะไรเลย
ไปไปเราไปคุยข้างนอก
เดี๋ยวพี่
ไป
ไปคุยข้างนอก
คุยในนี้ก็ได้ผมยังไม่ทันทำอะไรเลย
ไปไป
ไม่ทำอะไรเลย
ค่อยคุยกันตรงนู้น
ไปไป
ที่ไหนอะพี่
เพื่อนขายยาอย่างเงี้ย
น้องน้องน้องนั่งลง
ครับช่วยด้วยนะ
นั่งลงนั่งลง
ช่วยด้วยนะ
นั่งลง น้องเป็นอะไรน้อง
หนูโดน ลักพาตัวพี่
โอเคมันขู่เข็นอะไรไหม
กูเห็นจะทำร้ายจะปล่อยคลิปหนูพี่
ไม่ได้ทำ
มึงนี่ประสบนะ
ผมไม่ได้ทำเลย
โอเคโอเคเดี๋ยว
ไม่แต่เนื้อต้องตัวเลยนี่
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดนั่งเฉย
ลวนลามเขาไหมลวนลามเขาไหม
ไม่ได้รู้
ไม่รู้
ตุยตูดไหม
ไม่ได้ทำเลยครับ
จริงพี่
โอเคโอเค
โกหกนะโกหกโกหก
เป็นเด็กโกหกได้ไง
เดี๋ยว
เด็ก
พี่เดี๋ยวส่งไปหาผู้ปกครองที่บ้านแล้วกัน ดูบ้านเลขที่ใช่ไหม
จ้า
โอเคโอเคโอเค ไม่เป็นไรเนาะ
ช่วยด้วยนะ
น้อง น้องถูกจับแล้วนะ น้องมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ คำให้การของน้องนั้นจะใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล สอง น้องมีสิทธิ์ที่จะพบ ทนายความหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความ สาม ถ้าน้องประสงค์ที่จะแจ้งให้ญาติหรือผู้ที่น้องไว้วางใจทราบถึงการจับกุมนี้สามารถดำเนินการได้โดยสะดวก